พระเยซูทรงรับกันชโลมที่เบธานี มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 1 ถึง 13 เรื่องราวสุดท้ายชีวิตของพระเยซูเริ่มต้นในพระธรรมมัทธิวบทที่ 26 พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของคนที่เกลียดชังพระเยซู รวมตัวกันและวางแผนที่จะจับพระเยซู โดยคุยกันว่าจะฆ่าพระองค์เมื่อใดและอย่างไร แต่ในเวลานี้พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่า อีก2 วันจะถึงเทศกาลปัสกา และบุตรมนุษย์จะต้องถูกอายัดไว้ให้เขาตรึงที่กางเขน พระเยซูทรงทราบว่าอีกไม่นานพระองค์จะถูกชาวยิวฆ่า และพระองค์จะถูกทรยศโดยสาวกของพระองค์ พระเยซูรู้ว่ายูดาสอิสคาริโอตจะขายพระองค์ด้วยเงินเพียง 30 เหรียญเงิน พระเยซูรู้ด้วยว่าพระองค์จะถูกทรยศโดยเปโตร ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสาบานกับพระเยซูว่าเขาเป็นสาวกที่ดีที่สุดของพระองค์ และยากอบ ยอห์นที่บอกพระเยซูว่าพวกเขาต้องการนั่งข้างพระเยซูอย่างมีสง่าราศี พระเยซูต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวในช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ต้องเผชิญกับความตาย แต่พระคัมภีร์บอกเราถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักชื่อ ผู้ซึ่งอยู่ที่นั่นเพื่อพระเยซูในช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวที่สุดในชีวิตของพระองค์ในเวลาที่พระเยซูทรงประทับอยู่หมู่บ้านเบธานี ในเรือนของซีโมน มีผู้หญิงคนหนึ่งถือผอบน้ำมันหอมราคาแพงมากมาเฝ้าพระองค์ แล้วเทน้ำมันนั้นลงบนพระเศียรของพระองค์ ขณะที่พระองค์กำลังเอนกายอยู่ที่โต๊ะ ชื่อของน้ำหอมมีความหมายว่าน้ำมันหอม และน้ำมันนี้เพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้บ้านทั้งหลังมีกลิ่นหอมได้ แต่ผู้หญิงคนนี้เทน้ำหอมนี้ให้กับพระเยซูทั้งขวด ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนในบ้านของซีโมนจะได้กลิ่นน้ำหอมนี้และมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น พวกสาวกมาหาผู้หญิงคนนั้นแล้วพูดว่า เหตุใดจึงทำให้ของนี้เสียเปล่า น้ำมันนั้นถ้าขายก็ได้เงินมาก แล้วเราจะแจกให้คนจนก็ได้ แต่พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า กวนใจหญิงนี้ทำไม เขาได้กระทำกันดีแก่เรา ด้วยว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านเสมอ แต่เราไม่อยู่กับท่านเสมอไป ซึ่งหญิงนี้ได้เทน้ำมันหอมบนกายเรา เขากระทำเพื่อการศพของเรา และในขณะที่หญิงคนนี้กำลังเทน้ำหอมให้พระเยซู ยูดาสอิสคาริโอตสาวกของพระเยซู อยู่กับพวกมหาปุโรหิต เขาถามมหาปุโรหิตว่า ถ้าข้าพเจ้าจะชี้พระองค์ให้ท่านจับ ท่านทั้งหลายจะให้ข้าพเจ้าเท่าไหร่ พวกหัวหน้าปุโรหิตวางแผนที่จะฆ่าพระเยซู และสาวกคนหนึ่งกำลังทรยศพระเยซู และสาวกคนอื่นๆ ก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าคำพูดพระเยซูหมายถึงอะไร ในเวลาเดียวกัน ผู้หญิงนิรนามคนหนึ่งกำลังถวายน้ำหอมที่มีค่ามาก ซึ่งเธออาจเก็บสะสมไว้และเป็นของล้ำค่ามาตลอดชีวิต ในที่สุดความคิดอันมีค่าของผู้หญิงที่มีต่อพระเยซู ก็กลายเป็นการกระทำที่เตรียมพระองค์ให้พร้อมสำหรับการฝังศพ เหล่าสาวกทำให้หัวใจของพระเยซูแตกสลาย แต่ผู้หญิงคนนี้อยู่กับพระเยซูและเห็นอกเห็นใจพระองค์ พระเยซูให้ความสำคัญกับหัวใจของผู้หญิงคนนี้และน้ำหอมของเธอ และตรัสว่า การซึ่งหญิงนี้ได้กระทำจะเลื่องลือไปเป็นที่ระลึกถึงเขาที่ไหนๆที่ข่าวประเสริฐนี้จะประกาศไปทั่วพิภพ ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของพระเยซู เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจ ขณะที่สาวกของพระองค์รังเกียจพระองค์และทรยศต่อพระองค์ แต่สิ่งที่เติมเต็มช่วงเวลาเหล่านั้น คือกลิ่นหอมของน้ำหอมที่ผู้หญิงคนหนึ่งถวายแด่พระเยซู และกลิ่นอันหอมกรุ่นนี้มาถึงเราเช่นกัน โดยผ่านพระกิตติคุณ เมื่อเราคิดถึงพระเยซูบนไม้กางเขน เราต้องคิดด้วยว่าเราสามารถถวายน้ำหอมอะไรให้พระเยซู และขอให้สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการถวายสิ่งที่เรายึดถือ และมีค่าที่สุดในชีวิตของเราแด่พระเยซู